สวัสดีค่ะ เดินสายฝอ หาผัวฝรั่งทั้งทีทำไมไม่หาคนรวยๆไปเลยฝรั่งเขาไม่ได้ผลิตเงินเองเป็นนะคะ เขาก็ต้องทำงานทำมาหากินเนาะ การที่ฝอรวยๆเขาก็ต้องหาผู้หญิงรวยๆเหมือนกัน พี่ออนเคยเจอฝอคนหนึ่งนะเขาถามพี่ออนว่า เขามีทรัพย์สินสมบัติที่เยอะ เขาถามเราว่าผู้หญิงที่จะคบกับเขาต้องมีเงินในบัญชีขั้นต่ำ2 ล้าน เข้าใจไหมว่าถ้าเงินฉันมีเงินในบัญชีตั้ง2 ล้านบาทอ่ะฉันก็คงแบบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องมีใครก็ได้อะไรประมาณนั้นเนาะ ทีนี้การที่เราเดินสายฝอแล้วเรามองเรื่องเงิน เราต้องการเงินต้องการฝอรวยๆ มันถึงมีหลายๆ ครั้งที่หลายๆ คนเอาเงินหมื่นไปแลกเงินแสน เอาเงินแสนไปแลกเงินล้าน โดยการที่เสียเงินให้กับสแกมเมอร์นั่นเอง นี่ก็คือความโลภ เมื่อไหร่ที่เราโลภเราจะโดนหลอก มันมีหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนเนาะที่เรามองเห็นเขาแล้วเราก็คิดว่าชีวิตเขาดีมากเลย เขารวยเขามีทุกอย่าง สามีฝอเขาให้ทุกอย่าง มันก็มีหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนนะที่เรามองเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเอออยากได้ชีวิตวิถีชีวิตแบบนั้นเนาะแต่ถามว่าเราไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางในชีวิตของเขา มันมีหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนนะคะ ที่เพื่อนเล่าให้ฟังว่า ใช้ชีวิตอยู่กับฝอเหมือนนกน้อยในกรงทอง ไปไหนก็ไม่ได้ คือเขาดูแลเราทุกอย่าง support เราทุกอย่าง คือเป็นเจ้าหญิงเลย แต่เขาไม่ให้เราออกข้างนอก ไม่ให้เราเรียนภาษา ไม่ให้เราออกไปทำไม่ให้เราออกไปสู่สังคมภายนอก เพราะฉะนั้นการที่เราไปอยู่ตรงนั้นมีหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนนะที่บอกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า การที่เรามีวิถีชีวิตแบบนั้น มันมีเพื่อนคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าการที่ฝอให้เราอยู่แต่บ้านแล้วไม่ให้ไปไหนเลย จนนางรู้สึกอึดอัดอะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นหลายปีมาก แล้วปรากฏว่าวันดีคืนดีสามีของเขาอ่ะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเนาะพอเขาเสียชีวิตโดยผู้หญิงที่เขาไม่ได้ออกไปทำอะไรเลย เขาไม่ได้ทำงานอะไรเลย ปรากฏว่าสามีของเขาที่เขาให้ทุกอย่างติดหนี้สินจนได้ขายทรัพย์สินที่มีอยู่ใช้หนี้ให้สามีจนหมดเลย แล้วตัวเขาเองก็ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ เพราะวิถีชีวิตที่อยู่มีแต่สามีหาเลี้ยง มีแต่สามี จะไปไหนก็ออกไปกับสามี ไม่รู้จักสังคมภายนอก ไม่ได้ไปเรียนภาษา ไม่ได้ศึกษาภาษา เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตตรงนั้นนะบางทีถ้าไม่โดนกับตัวเราเราก็ไม่รู้ แต่ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มันก็มีอะไรหลายอย่างนะที่ทำให้เราได้เรียนรู้ สิ่งที่สำคัญที่สุดอะอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง อย่าหยุดเรียนรู้ ถ้าเราเรียนรู้เราก็จะเอาตัวเอง เอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น